สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Gift Winner เพื่อคุณเป็นที่หนึ่งทาง Giffarine Channel กับดิฉันกษมลวิเศษอนุพงศ์ค่ะ และวันนี้ค่ะรายการของเราก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญคนเก่งค่ะ มาร่วมพูดคุยกันในรายการค่ะ ขอต้อนรับคุณสาธินีเบนนิปา ผู้บริหารระดับแกรนด์พาราไดซ์ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณสาธินีนะคะ ก็จะได้ขึ้นไปพูดบรรยายให้กับสมาชิกของเราได้ฟังกัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่ารู้สึกไงบ้างคะในวันนี้
ก็ตื่นเต้นอะนะคะ ทุกครั้งที่ได้มีโอกาสมาพูดไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเนี่ยก็จะมีความรู้สึกตื่นเต้นนอนไม่หลับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเรามาเนี่ยเราจะได้ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเข้าใจ
อืม
หรือว่าอยากทำหรือสร้างจุดเดือดในหัวใจของคนให้ลุกขึ้นมาทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นความตื่นเต้นนิดหน่อย
อืม ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะให้คุณสาธินีนะคะขึ้นไปพูดคุยบนเวทีค่ะเราก็จะมาคุยกับคุณสาธินีสักนิดนึงก่อนว่าที่ผ่านมาค่ะก่อนที่จะมาทำธุรกิจกิฟฟารีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรมาก่อนคะ
เมื่อก่อนจริงๆเราก็เป็นคุณครูอะค่ะรับราชการครูอยู่ที่จังหวัดปัตตานีค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้รับราชการครูอยู่ประมาณ2ปีก็ตัดสินใจลาออกเลยค่ะ
อืม
ปี 2533 ลาออกก็แต่ลาออกไม่ได้มาทำกิฟฟารีนก่อนนะคะ ลาออกมาเพื่อที่จะเปิดร้านขายอาหาร
อืม
เปิดร้านขายเสื้อผ้า ขายรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมตอนนั้นถึงคิดลาออกมาทำธุรกิจอะคะ
ก็เยอะ คือในความรู้สึกต้องย้อนกลับไปว่าตอนเด็กๆเนี่ยทุกคนคิดเหมือนกันก็คือ เรียนให้จบสูงๆจบมาต้องรับราชการนะพ่อแม่จะได้ภาคภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าโอเคเราก็จะจบมาเพื่อรับราชการแต่พอเอาเข้าจริงๆคนเราพอล่วงเข้าสู่วัยทำงานปุ๊บเนี่ยความคิดเปลี่ยน
อืม การอืม ค่ะ อืม อืม
ความคิดที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการน่ะมันรุนแรงกว่าการที่ไม่ใช่อาชีพราชการไม่ดีนะคะดีมากเลยนะคะแต่ว่าสำหรับตัวพี่เองเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าถ้าได้เป็นเจ้าของกิจการที่คิดเองดูแลเองบริหารเองมันน่าจะดี
ค่ะ อืม อืม อื
ค่ะก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาเป็น
ม
พูดง่ายๆเลยบ้านๆเลยก็คือเป็นแม่ค้านั่นเองนะคะก็มาค้าขายอยู่
อืม ค่ะ
ค่ะเป็น10ปีเลย ค่ะแต่พอค้าขายไปประมาณสัก10ปีได้เนี่ยสิ่งที่เราเจอเราก็ย้อนกลับไปว่า10ปีที่เราตั้งใจที่จะทำมาหากินค้าขายการเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกลับไม่ได้ตอบโจทย์ในหัวใจ
อื
สิ่งที่มันเป็นคำถามอยู่ในหัวใจตลอดเวลาก็คือเราต้องการอิสรภาพในเรื่องของเงินและในเรื่องของเวลา แต่ว่าการมาค้าขายเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มีอิสรภาพในเรื่องของเงิน
อืม ภาพค่ะ
แถมเวลาเนี่ยยังไม่ได้เลย มันผูกมัดเวลาเราไปหมดเลย
อืม
ตรงนี้ค่ะก็เลยเริ่มมองย้อนว่า 10 ปีที่ผ่านมา เราไม่ได้มีเหลืออะไร แล้ว 10 ปีต่อจากนี้ไปถ้าทำอะไรที่เหมือนเดิมแล้วเราจะเหลืออะไรเนี่ยเป็นคำถามที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
อืม ค่ะ อืม หลังจากนั้นก็ตัดสินใจจะมองหาธุรกิจใหม่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ก็ตัดสินใจว่างั้นก็ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งดีไหมที่ไม่ต้องใช้เวลาเรามากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ อา
แล้วก็ที่จริงแล้วเนี่ยวันนี้กะจะเล่านะคะ จะเล่าเรื่องราวเหล่านี้บนเวทีเลยว่า
ค่ะ ไม่อืมค่ะ
จริง ๆ แล้วตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างที่ต้องใช้เงินทุนมากมายมหาศาลนะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้อีก เพราะเราคือคนธรรมดาที่ไม่มีเงินทุนมากมาย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะ แต่การที่จะเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ ๆ ได้สักกิจการหนึ่งโดยที่ไม่ต้องกังวลหรือ worry เรื่องของเงินทุนเนี่ยกลับทำให้เรามองเห็นช่องของธุรกิจขายตรง
อืม
เรากลับมานั่งมองว่าถ้าเราต้องการเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ ๆ สักอย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องเอาเงิน 30-40 ล้านหรือ100 ล้านจากธนาคารหรือไปเป็นหนี้เป็นสินใครเนี่ย ธุรกิจขายตรงมันน่าจะเหมาะกับคนไทยคนหนึ่งที่มีความรู้สึกอยากเป็นเจ้าของกิจการแต่ไม่มีทุน
อืม อื
คิดว่าน่าจะตรงนี้น่าจะเหมาะกว่า
ม ก็คือหลังจากตอนนั้นก็มองว่าสนใจธุรกิจขายตรงเลย
ใช่ค่ะ ก็คือคิดว่าถ้าธุรกิจใหญ่
อืม
ๆ แล้วต้องใช้เงินทุนเยอะ เราไม่มีปัญญาทำก็ยังจะมีธุรกิจขายตรงที่สามารถสร้างรายได้ให้เราอย่างมากมายมหาศาล
มันอืม
แต่ไม่ต้องใช้เงินทุน
ค่ะ
ก็ลองดูสักตั้งใช้คำว่าลองค่ะ
อา
ใช้คำว่าลอง
แสดงว่าตอนนั้นหลังจากตัดสินใจแล้วว่าสนใจธุรกิจขายตรง
ค่ะ
ก็เดินเข้ามาที่กิฟฟารีนเองด้วยตัวเองเลยหรือเปล่าคะหรือว่ามีคนแนะนำ
ใช่ เดินมาที่กิฟฟารีนเลยค่ะไปยื่นใบสมัครที่ศูนย์เลย
อืม
ไปยื่นใบสมัครปั๊บเนี่ย น้องเขาก็แบบตอนนั้นปี 47 นะคะ ผู้จัดการศูนย์เขาก็ กรอกรายละเอียดเราลงไปปุ๊บเขาก็บอกว่าพี่เคยสมัครแล้วนี่
ค่ะ อ้าว
ใช่ พี่เคยสมัครแล้วตั้งแต่ปี 45 ตอนที่ไปไปปี
ค่ะ
47 บอกอ้าวเหรอ
อืม
ก็จำไม่ได้
<laughs> ค่ะ
ว่าเคยสมัครกับใคร คือสมัยนั้นขายตรงมันเยอะมาก แล้วเขาก็มาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็แบบ
อืม
สมัครไปสมัครไป โดยที่จำไม่ได้เลยว่าเรา
อืม
สมัครหรือซื้ออะไรกับใครไปบ้าง
ค่ะ
พอปี 47 ปั๊บเนี่ย เอ้า เราสมัครตั้งแต่ปี 45 รหัสเรายังอยู่
อืม
นี่เป็นความมหัศจรรย์นะคะ
ค่ะ
เอ๊ะทำไมรหัสเรายังอยู่ทั้งที่เราไม่เคยไปติดต่อสัมพันธ์กับบริษัทเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรเลยค่ะ
ก็เลยเกิดความประทับใจว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นธุรกิจที่เราชวนใครมาสมัครเราสร้างเครือข่ายไว้มากเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย มันยังเป็นสมบัติของเราตลอดไป
อืม
ไม่มีการต่ออายุไม่มีตัดใครออกจากเครือข่าย
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะเกิดความประทับใจก็เลยบอกโอเค
อืม
ถ้าพี่เคยสมัครไว้แล้วเนี่ยพี่จะใช้รหัสเดิมตั้งแต่ปี 45 ก็แล้วกัน
ค่ะ อา
ค่ะนับตั้งแต่บัดนั้นก็เริ่มที่จะศึกษาอย่างจริงจังค่ะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะเดินเข้าไปที่กิฟฟารีนน่ะค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ตัวเนอะว่าเราเคยสมัครไว้ก่อนแล้ว
ไม่คือ
ทำไมถึงเลือกกิฟฟารีนอะคะ
นาน โอ้โหต้องบอกว่าตอนที่เดินก่อนเดินเข้าไปกิฟฟารีนเนี่ย เอาแผนการตลาดของบริษัทหลายหลายบริษัทนะคะ
อา
โดยเฉพาะมีญาติพี่น้องทำขายตรงอยู่บางบริษัทนะคะ
ค่ะ
ก็พยายามที่จะศึกษานะคะ พยายามที่จะศึกษาว่าแผนการตลาดแบบนี้มันเหมาะกับเราไหม
อืม
คือเราต้องยอมรับว่าบริษัทขายตรงแต่ละบริษัทเขาก็มีจุดเด่นนะคะ
อืม
เราก็มองว่า อย่างเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยต้องขอบอกนะคะว่าพี่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
ซึ่ง เป็นพี่น้องชาวมุสลิม
ค่ะ
80-90% ตัวพี่เองก็เป็นมุสลิมนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องดูว่าธุรกิจแบบนี้แผนการตลาดแบบนี้มันเหมาะกับเราไหมนะคะ
อืม
มันดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มานั่งเปรียบเทียบดูสุดท้ายก็คิดว่าน่าจะเป็นกิฟฟารีนที่ลงตัวที่สุดค่ะ
อืม ก็คือเลือกแล้วว่าเป็นกิฟฟารีน
ค่ะ
แล้วพอเราได้เข้ามาศึกษาแล้วก็ทำอย่างจริงจังค่ะ
ค่ะ
ภาพในความคิดของเรากับธุรกิจนี้เปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ตอนแรกยอมรับว่าใช้คำว่าลองนะคะ ใช้คำว่าลองไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเข้ามาแล้วฉันต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ เพียงแค่คิดว่า คนอื่นทำได้ เราก็ต้องทำได้
อืม
พี่มักจะใช้คำพูดนี้เสมอค่ะ อะไรก็ตามที่คนทำได้ คนย่อมทำได้
อืม
นะคะ ก็เลยตั้งใจที่จะศึกษามันอย่างจริงจัง
ค่ะ
แล้วลงมือทำจริงจังเนี่ย ปรากฏว่ามันเกินความคาดหมายตรงที่ 5 เดือนแรกที่เข้ามาเนี่ย พี่ชนะที่1ของประเทศไทยในตำแหน่ง Gold Star
อาค่ะ
ใช่ค่ะ ใน การแข่งขัน Junior Mini Rally Reward
ค่ะ
รับเงินรางวัล 100,000 บาท ตอนนั้นเนี่ยนะคะ
อืม
ก็เลยเป็นจุดคลิกเหมือนกับทำให้ตัวเองหันกลับมามองอย่างจริงจัง แล้วก็คิดอย่างจริงจังว่า อันนี้แค่ขนาดเราทำ5 เดือน
ค่ะ
โดยที่เราใหม่มาก
อืม
เรายังไม่ได้ศึกษาอย่างจริงจัง หรือไม่ได้ลึกซึ้งจริงจังเนี่ย
ค่ะ
ทำไมผลตอบแทนมันถึงเยอะอย่างนี้
อืม
ก็เลยเริ่มต้นที่จะเอาละคราวนี้ ถ้าเราทำได้ ทีมงานที่ตามหลังเรามาก็ต้องทำได้ด้วย
ต้องทำได้ด้วย
ตอนแรกเข้ามาคิดว่าถ้าคนอื่นทำได้เราต้องทำได้แต่พอเราทำได้ปั๊บเนี่ย
ค่ะ
เราก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นทีมงานเราก็ต้องทำได้แบบเราด้วย
ทำได้ด้วยค่ะ
มันก็เลยเกิดการสืบสานส่งต่อในเรื่องของการสร้างเครือข่าย
อืม
สรุปว่าในปีนั้นเนี่ยถัดจาก 5 เดือนไปอีก 6 เดือนเนี่ยพี่ไปชนะที่ 1 ของประเทศนะคะในการแข่งขัน Rally Rewards ในตำแหน่ง
ค่ะ
วีนัส
อา
รับเงินรางวัลอีก 700,000 บาทค่ะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนละค่ะนี้ เป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเลย
<chuckles>
เซ้งร้านทั้งหมด
เออ
ร้านทั้งหมดที่มีประมาณ 6 ร้านเนี่ยนะคะ ก็เซ้งหมดเลย
แสดงว่า
เซ้งหมดเลย
ตอนนี้พี่สาธินีก็คือทำธุรกิจกิฟฟารีนเป็นธุรกิจประจำ
ตอนนี้ทั้งสามีและภรรยาสามีพี่ก็ลาออกจากองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
อืม ค่ะ
มาทำงานด้วยกันที่กิฟฟารีนเนี้ยค่ะ เป็นอาชีพหลักของครอบครัว
อืม เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็ได้รู้เรื่องราวของคุณสาธินีแขกรับเชิญคนเก่งของเราในวันนี้ค่ะและช่วงหน้าค่ะคุณสาธินีจะยังไม่ไปไหนค่ะจะยังพูดคุยกับเราต่อในรายการ
ค่ะ
Gift Winner ทาง Giffarine Channel ค่ะ